ประเภทของเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีไทยจำแนกเป็นสี่ประเภทคือ เครื่องดีด เครื่องสี เครื่องตี และเครื่องเป่า
เครื่องดนตรีประเภทดีด ยกตัวอย่างเช่น จะเข้ กระจับปี่ พิณน้ำเต้า
เครื่องดนตรีประเภทสี ยกตัวอย่างเช่น ซอสามสาย ซออู้ ซอด้วง
เครื่องดนตรีประเภทตี ยกตัวอย่างเช่น ขิมผีเสื้อ ระนาดเอก ฉิ่ง
เครื่องดนตรีประเภทเป่า ยกตัวอย่างเช่น ขลุ่ย แคน ปี่ชวา